วิธีการถอดเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ปิดสวิตช์ไฟก่อน ครับ ดึงสายไฟออกมาถอดสาย power ออกมา ถอดสายสัญญาณออก ครับ แล้วก็จะมีน็อต2จุดนะครับ ด้านบนล่างขันออกครับ ครับเปิดชุดสายไฟแผงสายไฟออกมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด3เส้นนะครับ จุดที่1จุด ที่2
เดี๋ยวยก
ครับวิธีการเอาออกก็ยกขึ้นมาเบาๆแล้วก็เลื่อนออกมาได้นะฮะมีสายไฟทั้งหมด3จุดนะครับ ก็แกะออกมานะครับ ครับ ดึงออกมา ครับ ดึง เอาออกมาแล้วก็การเอาของใหม่ไปสลับเปลี่ยนนะครับ ใส่เหมือนเดิม
มีการใส่นะฮะ
ใส่
มีตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ตัวเล็ก
ใส่สายไฟก่อน
โอเค
ล็อก
จะมีตัวนี้
อันนี้ใส่แพ้ ค่อยๆโอเค กดล็อกให้สนิท กดล็อกให้สนิทโอเค ทีนี้ ที่เฟิร์สคืออยู่ตัวบน
ไม่ชัดเลยครับไม่ชัด
วาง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 
โอเคฮะก็คือมีทั้งหมด3จุดนะครับชุดสายไฟจุดที่1จุดที่2และจุดที่3นะครับโอเค วิธีการใส่นะครับดูแกนข้างล่าง2บนนะฮะ
นี้นะฮะสองจุด
ข้างล่างเสียบ นะฮะ ใส่ ครับผม
ส่วนนี้
โอเคหมุนได้เสร็จแล้วก็ ปิดเข้าไป นะฮะ แล้วก็มีน็อตใส่น็อตเข้าเหมือนเดิม2จุดด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ
นี่นะฮะ
ก็ ขันน็อตให้แน่นแล้วก็ใส่สายไฟ ครับแล้วก็กดสวิตช์เปิดเครื่องนะครับ